ผมกำลังจะลงจากพระธาตุดอยเหมยครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปสู่ แม่น้ำด้านล่างโดยใช้เส้นทางการเดินทาง จากพระธาตุลงไปบริเวณริมอ่างเก็บน้ำนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงที่มีดอกซากุระบานมันก็จะบานตามต้นเนี้ยมันบานอยู่แต่มันเป็นตุ่มๆข้างบนนิดหน่อย ยังไม่บานแบบ จะที่เห็นแบบสวยๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดบานจะๆตรงนี้เส้นนี้จะบานไปถึงตรงอ่างเก็บน้ำด้านล่างเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรอสาวสวยในการนำทางผมทริปนี้ก่อนนะครับ แค่ถ้าใส่รองเท้านี่ก็กินขาดแล้วนะ <laughs> นะโอเครอสาวสวยใส่รองเท้าเสร็จเราก็จะลงไปด้านล่างครับเดี๋ยวน้องก็จะพาไปดูพวกตลาดที่ขายของที่ดอยเหมยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ดูวิวด้านล่างครับว่าน่าสนใจและสวยงามขนาดไหนผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทองกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ มีความสุขไปพร้อมกับการเดินทางของผมในทริปนี้ด้วยนะครับไป นะ สาวสวยของผมในการนำทางก็น้องอ่อนไปคำทิพย์ถ้าใครอยากจะติดต่อหรือว่ารู้จักเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ในการติดต่อไว้ท้ายคลิปนี้นะครับแค่หนึ่งคลิปแล้วก็ตอนเดินทางกลับหรือว่าถ้าเป็นคลิปไหนๆผมจะให้ น้องอ่อนให้ดีกว่าเพราะบางคนเนี่ยอาจจะเห็นแค่บางคลิปแล้วอาจจะไม่รู้ติดต่อไงแล้วก็จะถามผมมาผมก็เลยอยากจะจริงๆอยากจะให้น้องให้เบอร์ทุกคลิปแหละแต่บางครั้งเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะเดี๋ยวหาว่าจะมีการโปรโมทน้องนะแต่ก็ส่วนหนึ่งอยากให้รู้จักน้องว่าน้องเขาน่ารักมากครับผมยังรู้สึกว่าชอบน้องเขามากเลยนะในเรื่องความน่ารักแล้วก็มารยาทที่เรียบร้อยนะ แล้วรวมถึงอาจจะพาผมไป trekking ก็ได้นะ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วน้องไม่รู้อ่อน
นี่11
11 โมงแล้วโอ้โหเกือบเที่ยงแล้วครับยังหนาวแล้วลมเย็นมากดูผมเรียบปลิวเลยเห็นไหม หนาวเลย ตอนนี้เริ่มหนาวเห็นแล้วอ่ะโอเค เราจะลงไปสู่ด้านล่างครับไปดูวิวด้านบนของอ่างเก็บน้ำดอยเหมยที่นี่เขาเรียก คนที่นี่เรียกว่าอะไร เรียกอ่างเก็บน้ำไหมครับหรือว่าเรียกว่าอะไร
หนอง
หนองใช่ป่ะอ๋อเขาเรียกว่าหนองเหมยหนองดอยเหมย
หนองดอยเหมย
ป้าอ่อนปะ อ่อนนำหน้าพี่เลย สาวสวยนำทางครับโอเค นี่ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ต้องคุยเลยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มายังไม่ไหว
<laughs> เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ <laughs> นะ โอ้พอเริ่มหมดจากจุดเมื่อกี้ครับ
โอ้
เริ่มเปิดเลย
เริ่มเปิดแล้ว
<laughs> นะบรรยากาศตรงนี้เริ่มเปิดเลยเห็น
ถ้าเป็นวันคริสต์มาสเนี่ยเขาจะมากันเยอะนะคะที่นี่
หนองน้ำใสๆ หนุ่มสาวใช่ไหมครับ
ค่ะเช้าเพราะว่าวันคริสต์มาสแน่โอ้ดอก Sakura นี่เต็มเลย
นะ โอ้สวยงามมากครับผมบอกได้เลยว่าสวยงามมาก เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องขอพาเดินชมบรรยากาศโดยทั่วไปและโดยรวมด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปเดินด้วยกันก็ได้นะเดินฝั่งนี้ข้ามไปถึงฝั่งโน้น แล้วก็ค่อยมาเข้าตลาด
จัดไป อ่ะค่อยๆเดินไปครับ เราไม่รู้ว่าจะมีคนมาขายของแบบที่เราเห็นตามสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆหรือเปล่านะครับ นะ
สูงเหมือนกันแน่นอนลงมาเนี่ย
ไหนไหน
สูงเหมือนกัน
ขับไปดูสูงไว้ถ้าขึ้นไปคงเหนื่อยนะพอดีเราลงมาก็เลยไม่เท่าไหร่นี่
ลงมาเนี่ยมัน
อ่ะ ดูน้องสาวคนสวยของผมครับนำทาง โอ้ยมีทหารด้วยเมื่อกี้เจอที่ด่านทหารผมปิดกล้องแทบไม่ทันเลยตรงนี้เขาคงไม่ว่าแล้วมั้ง น่าจะถ่ายรูปได้อยู่โอ้โหครับ เหมือนแม่ฮ่องสอนที่ปางอุ๋งเลยครับ
ถ้าฝั่งนี้จะเป็นตลาดเขาแต่ว่าเราไปไม่รู้ฝั่งอะไรค่ะ
ครับ ตลาดคือฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวพวกขึ้นมาก็ได้ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวจะมาดูตลาดนะขออนุญาตดูบรรยากาศสวยๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆที่ติดตามชมใน YouTube ขออนุญาตถ่ายทอดสด Facebook แป๊บหนึ่งครับตอนนี้ลมเย็นมากดูครับดูสาวสวยกับผมสยายนะตอนนี้เลย ได้ฟิล ผมกำลังดูสัญญาณอินเทอร์เน็ตว่าที่นี่ดีไหม
ดีอยู่นะ
ดีอยู่นะ ดีอยู่ โอเคครับดูไปด้วย
เพราะว่าข้างบนนี่มันจะมี อันนี้อยู่สัญญาณโทรศัพท์อะ
พี่คิดว่าที่นี่น่าจะมีอยู่นะ ถ้าเป็นช่วงเวลากลางวันตรงนี้มันจะ สว่างไหมถ้าเป็นช่วงหน้าอื่นอ่ะ
เออมันก็สว่างอยู่นะถ้ากลางวันเนี่ย
นะ โอเคเดินไปเรื่อยๆครับดูสาวสวยนำทาง แล้วผมอนุญาตพูดซ้ำนิดนึงพอดีผมอยู่ในการถ่ายทอดสดในช่อง Facebook นะครับเพื่อนๆใน YouTube ไม่ว่ากันนะ ก็นี่ครับมาแล้วครับพี่สาวขับรถมารอด้านล่างตอนนี้มันเหมือนหมอกลงเลยนะโหอากาศเย็นมากโห สุดยอดครับเราดูผมสยายเลยครับก็สาวสวยในการนำทาง <laughs> ผม บอกเพื่อนๆก่อนครับผมเห็นวิวตรงนี้ผมคิดถึงปางอุ๋งเมืองปางอุ๋งที่แม่ฮ่องสอนเลยครับสุดยอดครับวิวดีนะ ตอนนี้คลุ้งไปหมดเลยบรรยากาศนะ เย็นดีไหมพี่ว่าอากาศไม่
เย็นมาก
พี่ว่าอากาศไม่ถึง10 องศาแน่ๆเลยนะ
เออ
แล้วนี่เราจะเดินไปดูตรงไหนเอ่ยไปดูตรงสะพานนะ
ก็ สะพานนะข้ามไปฝั่งนู้นเดี๋ยวก็ข้ามมา
ได้ครับนะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูสะพานตรงด้านหน้าครับแล้วไปชมบรรยากาศตรงกลางครับว่า ถ้าเราไปอยู่ตรงกลางเนี่ยเราจะเห็นบริเวณพระธาตุดอยเหมยหรือเห็นบรรยากาศรอบๆหนองดอยเหมยหรือเปล่านะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไม่เยอะเพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ นะ แต่อะไรก็เท่า ไม่สู้เท่ากับการได้มากับสาวสวยเชียงตุงพาพี่มาเที่ยวที่นี่หรอก <laughs> นะหนาวมากครับไม่ใส่เสื้อกันหนาวมาแย่เลย
ค่ะถามว่าถ้าโอ้ถ้านั่งมอเตอร์ไซค์มาด้วยเนี่ยโอ้ คงไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวนะ นะ ก็ขออนุญาตพูดซ้ำใน Facebook นิดหนึ่งครับสำหรับคนที่ดู YouTube นะครับก็แนะนำให้รู้จักกับสาวสวยน้องสาวเตยคำทิพย์ในการเดินทางนำทางผมในทีมนี้ครับ นะ ให้ดูใกล้ๆแบบเต็มๆตัวเลย นะเรียบร้อยน่ารักอัธยาศัยดีคนนี้เลยที่ตามหาอยู่ <laughs> นะ ผมยุ่งหมดแล้วครับเจอลมพัดเข้าไปทีนึง
<laughs> ลมเลย
นะ ก็ขออนุญาตให้ดูหน้าแน่ทวนนิดนึงนะครับเพราะว่าอยากจะให้ดูหน้าตัวเองบ้างเพราะเดี๋ยวกลัวคนก๊อปคลิปครับนี่ครับอยู่กับน้องสาวแสนสวยนะ ถ่ายคลิปไปด้วยโอ้โหมืดมาก ชักเริ่มมืดแล้วเมื่อกี้เราอ้ยู่ข้างบนสว่างเห็นไหมครับ
โอ ว่า
ดูด้วย ก็เริ่มมี นักท่องเที่ยวมาแล้วเห็นไหมครับ ก็ถือว่าไม่เยอะแต่ว่าก็โอเคอะผมคิดว่ามันก็ได้บรรยากาศเลยโอ้โหแต่สวยมากครับ ดูทางด้านนี้เลย นะ คลุ้งไปหมดเลยมองไม่เห็นเลยอะดูดิ วิวดีมากครับแล้วบรรยากาศดีมากแล้วหันไปดูด้านหลังผมครับ สุดยอดเห็นไหม โอ้สุดยอดมากครับแล้วดูคนสวยอยู่ด้านหลังด้วย ยังไง <laughs> โอเคนะดูผมนี่ยุ่งไปหมดแล้วถ่ายคลิปอยู่ โอเค ตัวคำทิปมีอะไรจะคุยกับคนที่ตามใน Facebook พี่ไหม ให้ได้ตอนทิปคุยแล้ว
เออไม่รู้เลย
น้องของขี้อายนะต้องมีผมถามนะน้องเขาถึงจะโอเคนะจะตอบจะคุยกันไปเราจะไปยืนอยู่ตรงกลางที่เขาเป็นจุด ในส่วนของให้คนนั่งชมวิวและถ่ายภาพได้นะครับอยู่ตรงด้านนี้ เห็นไหม โอ้อากาศเย็นมากครับ สุดยอดมากครับโอ้ยจะเที่ยงอยู่แล้วครับ จะเที่ยงอยู่แล้วนะครับของเวลาประเทศไทยใช่เปล่าน่าจะใช่อ่ะ11 โมงกว่า
ใช่ค่ะ ประเทศไทยก็11
จะเที่ยงแล้ว ดูดิ ยังคลุ้งไปหมดเลยดอยเหมย ก็ขอบคุณการเดินทางที่แสนวิเศษที่ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายรวมถึงได้เห็นอะไรต่างๆมากมายจริงๆดอยเหมยเนี่ยไม่ได้อยู่ในหัวเลยก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรแต่เกิดมาจริงแล้วผมบอกเลยว่าเหมือนปางอุ๋ง ดีๆนี่เองนะบ้านเราเลยแต่ว่าอาจจะแบบคนละเวอร์ชันนะครับแต่ที่นี่บอกเลยว่าเย็นมากหนาวมากเพราะมันขึ้นมาสูงมาก ถึงแล้วเห็นไหม ขออนุญา เก็บภาพความประทับใจและความสวยงามกับสาวสวยในการเดินทางทริปนี้ของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางนะครับ ก็ยังไงแล้วถ้าคุณที่ตามช่องใน Facebook ไปดูคลิปเต็มในช่อง YouTube ยังมีอะไรที่สวยงามแล้วก็ยังมีอะไรที่น่าค้นหาอีกมากมายครับสำหรับการเดินทางผมในทริปนี้นะครับ โอเคนะ ก็ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตถ่ายคลิปในช่อง YouTube ไปติดตามช่อง YouTube คลิปเต็มนะครับขอบคุณครับโอเคครับก็เมื่อกี้ถ่ายทอดสดเรียบร้อยแล้วครับในช่องของ Facebook อันแน่ทัวร์กิน
สัญญาณดี
ออนไลน์ใช่สัญญาณดีนะสัญญาณเต็มเปี้ยเลยเห็นไหมเต็มเลยอยู่บนดอยเหมยครับเห็นไหมแล้วก็ผมรู้สึกว่าจะเป็นเสียงคนไทยน่าจะมาจากประเทศไทยครับก็มาจากประเทศไทยก็มีมาเที่ยวน่าจะมีไกด์ด้วยนะแต่ใครก็ไม่ถูกใจเท่ากับสาวสวยคนนี้ละนะที่ผมหลงเสน่ห์เธอนะเหลือเกินนะเขาจะถามเล่นๆนะผมถามในคลิปแรกเลยว่าน้องอายุเท่าไหร่ผมบอกเลย23มุกเดิมยกมือข้างซ้ายขึ้นถอดเลย
อันไหน
มือข้างซ้ายเห็นป่ะนิ้วนางยังว่างอยู่
<laughs>
<laughs> นะน้องน่ารักมากเลยนะถามได้ไหม
ไม่ค่ะ
ถามได้ไหมมีคนรู้ใจหรือยัง
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
นะยังไม่คิดจะมีด้วยนะยังอายุน้อยอยู่นะ
<laughs> น้อย
นะก็ขออนุญาตคุยกับน้องมาด้วยแล้วก็ดูวิวด้วยมันสวยมากมันสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก่อนน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยผมได้ยินเขาพูดภาษาไทยแล้วนะก็รู้สึกว่ามันใช่เลยนะตรงนี้ไม่ใช่เลยต้องตรงนู้นเราต้องเดินไปไหม
เดินไปก็ได้ถ้าเดินไปแล้วก็อ้อมมา
อ๋อ
ตลาดก็ได้หรือว่าเดินไป
เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปฝั่งนี้ดีกว่านะแล้วก็จะเก็บบรรยากาศแล้วไปชมตลาดอีกครั้งกับการเดินทางมาที่ดอยเหมยนะโอเคไหม
โอเค
หรือว่าจะรอให้คนไทยมาก่อน
รอ
<laughs> เรามีสาวเดี๋ยวไม่เป็นไรค่อยๆก็ได้เดี๋ยวให้เขาก็ได้นะระหว่างนี้ก็ดูผมเดินทางอยู่ที่ดอยเหมยครับเราก็ดูบรรยากาศเก็บเกี่ยวให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งพอดีของผมมันวัดอุณหภูมิไม่ได้ถ้าวัดอุณหภูมิได้ มันก็จะแล่มไปคราวนี้มันวัดอุณหภูมิไม่ได้นะพอดีผมลบแอปไปหมดแล้วนี่ครับบรรยากาศตรงนี้เลยนะสุดยอดมากๆครับกับการเดินทางมาที่ดอยเหมยครั้งนี้ครับมันได้ feel และได้อะไรมากกว่าความสุขที่อยู่ระหว่างการเดินทางผมบอกได้เลยมันได้ประสบการณ์อะไรดีๆแล้วคิดว่ามันไม่น่าจะมีแบบนี้มันก็มีอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าผมเห็นน้องๆเขาถ่ายรูปกันมันไม่สวยขนาดนี้แต่วันนี้มันสวยมากสวยจนผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยใช่เลยแบบนี้เลยที่อยากต้องการมาถึงแม้จะไม่มี Sakura แต่มันใช่เลยนะถ้ามี Sakura ด้วยมันจะใช่ยิ่งกว่านี้อีกนะขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชมการเดินทางของผมกับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับความสุขอยู่ที่การเดินทางแต่ว่ายังไม่จบเท่านั้นเดี๋ยวผมจะต้องเดินพาเพื่อนไปชมตลาดที่นี่ครับว่าเขามีอะไรขายบ้างรวมถึงอาจจะต้องไปกินข้าวเพราะน้องๆก็หิวข้าวกันแล้วตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วน้องเขายังไม่กินข้าวเลยไปชมตลาดไปซื้อของกินชิมไวน์หรือซื้อของฝากอะไรเดี๋ยวก็ลองติดตามชมการเดินทางของผมต่อนะครับรับรองว่าไม่น่าผิดหวังครับกับการเดินทางทริปนี้ครับก็มาที่ดอยเหมยแห่งนี้ครับสุดยอดมากๆครับ